يَا أَيُّهَا النَّاسُ اعْبُدُوا رَبَّكُمُ الَّذِي خَلَقَكُمْ وَالَّذِينَ مِن قَبْلِكُمْ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ.
بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم อัมมาบะ พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักและเคารพทุกท่านครับอัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ พี่น้องครับ สิ่งที่ เราได้เรียนรู้ ในบทเรียนอันทรงคุณค่าอัดดุรูซุลมุฮิมมะห์ลิอามะติลอุมมะห์ เป็นบทเรียนที่สำคัญ การอีหม่านต่ออัลลอฮ์ เราได้เรียนรู้ผ่านมาแล้ว การอีหม่านต่อมลาอิกะห์ ซึ่งก็ ผ่านมาแล้วเช่นกันที่เราได้พูดถึง ชื่อของมลาอิกะห์ คุณลักษณะนามของมลาอิกะห์ การ ทำหน้าที่ของมลาอิกะห์ ซึ่งก็บอกกับพี่น้องไปแล้วว่ามีมลาอิกะห์ที่ ทำหน้าที่แล้ว นะครับรับคำสั่งจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาแล้วแล้วก็ทำแล้ว แล้วก็มีมลาอิกะห์ที่ ยังไม่ได้ ทำหน้าที่ นะครับเพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้น มันคืออนาคตมันคือยังไม่เกิดขึ้นมลาอิกะห์จึงรอเวลา รอรับคำสั่งจากอัลลอฮ์เพื่อที่จะทำหน้าที่ก็มี มลาอิกะห์ที่ นำวะฮีมาให้ทำหน้าที่แล้ว นะครับนำวะฮีมาให้กับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพื่อเป็นข้อตักเตือน มลาอิกะห์ที่ทำหน้าที่ดึงวิญญาณ เอาวิญญาณออกจากร่างของมนุษย์ก็ทำหน้าที่แล้วเพราะว่ามีคนตายแล้ว นะครับมีคนตาย มลาอิกะห์ที่ทำหน้าที่นำวิญญาณมาให้กับมนุษย์ ก็ทำหน้าที่เช่นเดียวกัน นะครับ ก็มีคนที่เกิด พอมีคนที่เกิดแล้วก็มีคนที่ตาย ล้วนแล้วแต่เป็นคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่ใช้ ให้มาลาอิกะห์นั้น ได้ ทำ ต่อมามาลาอิกะห์ที่ทำหน้าที่ คอย รักษา บ่าว ของพระองค์ รับหน้าที่รับคำสั่งมาจากพระองค์ ให้มาปกป้องให้มารักษา บ่าวของพระองค์คนนี้ไว้ก็ทำหน้าที่แล้วเช่นเดียวกัน ละฮูมุอักกิบาตุมมินบัยนิยะดัยฮิวะมินคอลฟิฮิ ยะฮฟะซูนะฮูมินอัมริลลาฮิ มาลาอิกะห์ที่ถูกสั่งใช้ให้มาทำหน้าที่ปกป้องรักษา ป้องกันชีวิต และทรัพย์สินของบ่าวของพระองค์เอาไว้ ทำตามคำสั่งของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺจะให้ใครเป็นอะไรไม่เป็นอะไรเนี่ย อัลลอฮฺให้มาลาอิกะห์มาทำหน้าที่นะ ให้ป้องกันให้รักษาชีวิตของเขาไว้ให้รักษาทรัพย์สิน อันนี้ของเขาไว้ และบ่าวคนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลือกให้เขาได้เป็นผู้ที่ได้รับการป้องกันจากมาลาอิกะห์เนี่ย จะต้องเป็นคนแบบไหนอย่างไรล่ะ เขาจะต้องเป็นคนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารัก เขาจะต้องเป็นคนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมตตาเขาถึง ถูกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาปกป้องรักษาเขาเอาไว้ นั่นคือหน้าที่ของมาลาอิกะห์ และใครที่ ได้รับการปกป้องรักษา สิ่งหนึ่งสิ่งใดจะมาทำอันตรายเขาก็ไม่ได้เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งให้มาลาอิกะห์มาปกป้องเขาแล้ว มาช่วยเหลือเขาแล้ว ถ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ให้มาลาอิกะห์มาปกป้องช่วยเหลือ ใครจะมาทำอันตรายเขาก็สามารถที่จะกระทำได้ แต่ถ้าอัลลอฮ์ปกป้อง อัลลอฮ์ให้มาลาอิกะห์มาทำหน้าที่ เขาก็ปลอดภัย บ่าวคนนั้นก็ปลอดภัย มาลาอิกะห์ที่ทำหน้าที่ นำคัมภีร์มา วะอินนะอะลัยกุมละฮาฟิซีน กิรอมันกาติบีน ถือว่าเป็นเกียรติอย่างมากเลยนะครับ สำหรับบุคคลที่ได้รับ ในสิ่งที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้ให้กับเขาเหมือนกับมาลาอิกะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มอบ หน้าที่อันยิ่งใหญ่คือนำคัมภีร์มาให้เพื่อที่จะเก็บรักษาเอาไว้ คัมภีร์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มอบให้มลาอิกะฮ์นำมาเก็บรักษาไว้ที่ลาฮิลมะห์ฟูซหลังจากนั้นก็จะ ประทานลงมาใน ชั้นฟ้า อัดดุนยาในโลกดุนยา ตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้กับรอซูลของพระองค์ ได้ทำหน้าที่ต่อเอาอายะห์อัลกุรอานเอาสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสงค์มาเผยแพร่มาบอกกล่าวมาตักเตือนมาแจ้งเป็นข่าวดีทั้งหมด มลาอิกะฮ์รับหน้าที่มา มลาอิกะฮ์ถูกมอบหมายงานนี้มาให้ทำแล้วก็ทำจนกระทั่งสำเร็จ ไม่มีสิ่งใดจะมาขวางกั้นการกระทำของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มอบมาให้กับมลาอิกะฮ์ได้ เราต้องอีหม่าน เราต้องเชื่อมั่นเราต้องศรัทธา ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ มันเป็นเกียรติอันยิ่งใหญ่ มายัลฟิซุ มินเกาลินอิลลาลาดัยฮิรอกีบุนอาตีด มลาอิกะฮ์ ที่ทำหน้าที่จดบันทึก การกระทำของบ่าว ของพระองค์ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งใช้ ให้มลาอิกะฮ์รอกีบ สั่งใช้ให้มลาอิกะฮ์อาตีด ได้ทำหน้าที่จดบันทึกและมลาอิกะฮ์ก็รับคำสั่ง เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราจะต้องอีหม่าน และศรัทธานั่นคือ การที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเฝ้าดูเราอยู่ตลอด และผู้ที่จดบันทึกสิ่งที่เรากระทำทั้งด้านซ้ายและด้านขวาของเรา นั่นก็คือมลาอิกะฮ์ที่ทำหน้าที่รับคำสั่งมาจากพระองค์ให้จดบันทึก อัลลอฮฺอักบัร นี่คือความยิ่งใหญ่ มนุษย์ในโลกนี้เนี่ย 3,000 กว่าล้านคนเนี่ย 3,000 กว่าล้านคน แล้วทั้งซ้ายและขวามีมาลาอิกะฮ์รอกีบกับอาตีดคอยจดบันทึกอยู่พี่น้องว่าจะมีจำนวนของมาลาอิกะฮ์นั้นอยู่เท่าไหร่ มีจำนวนอยู่เท่าไหร่ มีมากแค่ไหน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายิ่งใหญ่แค่ไหนถึงได้สร้าง สิ่งต่างๆเหล่านี้มาเพื่อที่จะให้เรา ได้คิดและพิเคราะห์ และก็ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ศรัทธาต่อความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่สร้างทุกสิ่งทุกอย่างนี้มา นี่คือ สิ่งที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ถึงหน้าที่ การทำงานของ บรรดามาลาอิกะฮ์ที่ ในอายะห์อัลกุรอานต่างๆได้ ถูกยกมา พี่น้องก็สามารถที่จะไป ดู นะครับ ความหมายและคำอธิบายของ ตัฟซีรในแต่ละอายะห์ถึง หน้าที่ของมาลาอิกะฮ์ได้ ต่อมาในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวไว้ถึงหน้าที่ของ มาลาอิกะห์นั่นก็คือ มัจตะมะอะกอมุนฟีบัยตินมินบุยูติลลาห์ ยัตลูนะกิตาบัลลอฮ์ วะยะตะดารอซูนะฮุม บัยนะฮุม อิลลานะซะลัตอะลัยฮิมุสสกีนะฮ์ วะฆอชิยัตฮุมุรเราะห์มะฮ์ วะคัฟฟัตฮุมุลมะลาอิกะฮ์ วะฮัฟฟัตฮุมุลมะลาอิกะฮ์วะซะกะเราะฮุมุลลอฮุฟีมันอินดะฮ์ ไม่มี บ้านของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหลังหนึ่งหลังใด ที่มีการรวมกัน ในมัสยิด เพื่อที่จะอ่านกุรอานของอัลลอฮ์ นั่นคือรำลึก ถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยการอ่านคัมภีร์ของพระองค์ในบ้านของพระองค์ เข้าไปในมัสยิดเนี่ยมีแต่คนอ่านอัลกุรอาน มีแต่คนที่ยะตะดารอซูนะฮุมนะฮูบัยนะฮุม กำลังเรียนศาสนา ในบ้านของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในบ้านของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มีการอ่านอัลกุรอาน ในมัสยิด ที่มีการอ่านอัลกุรอานมีการเรียนการสอน ในมัสยิดเนี่ยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้มาลาอิกะฮ์มาทำหน้าที่ ให้จิตใจของพวก เขาเหล่านั้นเกิดความสงบ เกิดความสงบ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มาลาอิกะฮ์ เอาเราะห์มะห์มาให้กับคนที่ อยู่ในมัสยิดนั้น ที่มีการรวมตัวกันอ่านอัลกุรอานที่มีการรวมตัวกันเพื่อที่จะเรียนรู้เรื่องราวของอัลอิสลามเรียนรู้ศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์ปกป้องรักษาอัลลอฮ์ให้มาลาอิกะฮ์นั้นโอบอุ้ม การโอบอุ้มการกอดการทำให้เกิดความรู้สึกอบอุ่นมันเป็นสิ่งที่มาลาอิกะฮ์นั้นถูกสั่งใช้มาให้ทำหน้าที่ กับบุคคลที่อ่านอัลกุรอานกับบุคคลที่เรียนรู้ ในอัลกุรอานในมัสยิดในบ้านของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หะดีษที่ เราได้ยินกันบ่อยอีกบทหนึ่งก็คือมันซะละกะตอรีกอนยันตะมิซุฟีฮิอิลมันซะฮะลัลลอฮุละฮูตอรีกอนอิลัลญันนะฮ์วะอินนัลมะลาอิกะตะ ลาตะดออุอัจนิฮะตะฮาริดอนลิตอลิบิลอิล อันนี้คือคนที่แสวงหาความรู้ละ ใครที่แสวงหาความรู้ ตอลบุลอิล แสวงหาความรู้ซะละกะตอรีกอนยันตะมิซุฟีฮิอิลมัน ทำอย่างไรก็ได้ให้ตัวเองเนี่ยมีความรู้เพิ่มพูนเดินทาง จากที่หนึ่งไปที่หนึ่งเพื่อที่จะไปแสวงหาความรู้ไปฟังบรรยายไปฟังแปลไปเรียนกุรอาน เพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยมีความรู้ขึ้นมา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้หนทางที่นำไปสู่สวรรค์ให้ง่ายดายสำหรับเขา ให้เขาได้เข้าสวรรค์แบบง่ายดายอะ ซะฮะลัลลอฮุตอรีกอนอิลันญันนะห์ ให้แบบง่ายๆอ่ะ เท่านั้นยังไม่พออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังใช้ให้มาลาอิกะห์เนี่ย กางปีกโอบอุ้ม ผู้ที่แสวงหาความรู้ การโอบอุ้มคือการ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เขาได้รับความเมตตาจากพระองค์ให้อยู่ในการดูแลของพระองค์ช่วยให้อยู่ในการช่วยเหลือของพระองค์ให้อยู่ในการเอาใจใส่ของพระองค์ทั้งหมดเลย ให้มาลาอิกะห์ทำหน้าที่ กับผู้ที่แสวงหาความรู้กับตอลิบุลอิลม์ เพราะฉะนั้น ข้อสังเกตที่เราจะสังเกตได้ว่า มาลาอิกะห์ มีชื่ออย่างไร อันนี้สรุปแล้วนะครับ มีชื่ออย่างไร ชื่อเสียงเรียงนามเป็นอย่างไร มีคุณลักษณะอย่างไร มี ตำแหน่งหน้าที่อะไรโดยเฉพาะ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดไว้แล้วทั้งสิ้น ในกุรอานมีบอก ในหะดีษของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีบอก มลาอิกะฮ์ที่ทำหน้าที่แล้วมีนะครับยิบรีนรอกีบอาตีนเนี่ยทำหน้าที่แล้ว มลาอิกะฮ์มาลิกิลโมต ทำหน้าที่แล้ว อิสรอฟีล มาลาอิกะฮ์อิสรอฟีลมาลาอิกะฮ์ที่ทำหน้าที่เป่าสังในวันสิ้นโลก อันนี้ยังไม่ได้ทำ อันนี้ยังไม่ได้ทำ แต่มีไหมมี เพราะในกุรอานบอกไว้ ในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแจ้งเอาไว้ นะครับ ว่ามาลาอิกะฮ์ท่านนี้จะมาทำหน้าที่เมื่อวันสิ้นโลกมาถึง จะเป่าแล้วก็มนุษย์ทั้งหมด จะตาย จะเสียชีวิต แล้วก็เป่า เพื่อที่จะให้มนุษย์นั้น ฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อ ไปรวมตัวกันที่ทุ่งมัชชัร รอการสอบสวนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หลังจากการพิพากษาสอบสวน เขาก็จะได้เข้าไปอยู่ในสวรรค์ หรือ ถูกลงโทษ ให้ไปอยู่ในนรกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรานั้นได้รอดพ้นจากสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ต้องการที่จะลงโทษผู้ที่ปฏิเสธผู้ที่ฝ่าฝืนผู้ที่ทำชิริก ผู้ที่ไม่เชื่อฟังในคำสั่งของพระองค์ขอให้เราได้อยู่ในกลุ่มชนที่รอด ปลอดภัยจากสิ่งชั่วร้ายทั้งในโลกดุนยาและโลกแห่งอาคิเราะห์ อัดดุรุสุลมุฮิมมะห์ในวันนี้นะครับคงจะจบในเรื่องของการอีหม่านต่อบรรดามาลาอิกะห์แล้วครั้งต่อไปเนี่ยก็จะมาเริ่มต้น ด้วยกับการอีหม่านต่อคัมภีร์ นะครับไม่ใช่เล่มเดียวนะครับบรรดาคัมภีร์ ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ถูกประทานลงมาให้กับบรรดารอซูลนะครับวันนี้ เวลาของบทเรียนทรงคุณค่าอัดดุรุสุลมุฮิมมะห์หมดลงแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน
يَا أَيُّهَا النَّاسُ اعْبُدُوا رَبَّكُمُ الَّذِي خَلَقَكُمْ وَالَّذِينَ مِن قَبْلِكُمْ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ.